สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Maxker Channel วันนี้แม็กจะพามาเล่นว่าวนะครับผมเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยนะฮะนี่ แอกอย่างใหญ่ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับผมแต่พี่แม็กว่าน่าจะหนักหัวนะครับแต่เดี๋ยวพี่แม็กคิดไว้แล้วว่าถ้าไม่ขึ้นนะพี่แม็กก็จะตัดแอกออกนิดนึงนะครับผมนี่ ธนูนั่นเองทุกคน แอกอย่างดังอ่ะก็ดู นี่ เอา นี่ไปดูกันครับผม
นี่ก็มาเก็บเชือกก่อนนะครับผมเชือกพี่แม็กเพิ่งซื้อมาเลยนะครับผมแล้วก็กันชงว่าวก็ยังไม่ได้ทำนะครับผมเดี๋ยวจะมาทำให้คุณพ่อทำให้นะครับผมพี่แม็กก็ทำเป็นนะแต่คือแบบอยากให้คุณพ่อทำให้นะครับผมย้อนวัยหน่อยให้คุณพ่อย้อนวัยหน่อย ทุกคนอยากเห็นคุณพ่อพี่แม็กเล่นว่าวปะล่ะ เดี๋ยว EP หน้าให้คุณพ่อพี่แม็กเล่นว่าวให้ดูนะครับผมโคตรเก่าเลยนะ
ถ้าไม่
เก่าแต่เก่าเอ้ยอะไรนะ เก่าเอ้ย เก่าแต่เก่าอย่างนี้ดิ มาลองดูนะครับผมครั้งแรกแต่พี่แม็กว่าแบบมันยังไงอะแอกมันใหญ่ไปนะครับผมเดี๋ยวคือ ถ้าตัดแอกอะน่าจะได้อยู่แต่ไม่รู้นะต้องลองดูก่อนครับผมพี่แม็กเล่นบ่อยนะครับผมว่าวเมื่อก่อนนะครับตอนเด็กๆชอบเล่นมากจากไม่ขึ้นนะครับผมก็แต่งแต่งแต่งแจกแต่งแต่งจนขึ้นนะครับทุกคน <laughs> มาดูครั้งแรกครับผมยังไง ยังไงเฮ้ยเฮ้ยระวังโอ้โหเกือบไปครับผมเกือบต้นตะโนดแล้วฮะทุกคน ทรงออกมาทุกคนรู้เลยนะครับผมว่าหนักหัวนะครับผมนี่ก็ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับผมมันหนักหัว แต่เราก็แบบอยากลองดูอีกครั้งหนึ่งอ่ะพี่แม็กอยากให้มันแบบขึ้นไปแล้วมันจะสายไปสายมานะครับผมยังไงยังไง โอ้โหทรงเดิมเลยทรงเดิมเลยเอ้ย เอ้ยเกือบไปครับผมเหมือนเดิมฮะโอ้โห ว่ามันหนักหัวเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเอามาตัดแอกก่อนนะครับผมรู้ว่าธนูนั่นเองครับผมทุกคนพี่แม็กก็จะตัดด้านข้างออกนะครับผมด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับผมไอ้วัดให้มันเท่ากันนะครับผมตัดออกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าพี่แม็กตัดธนูเนี่ยมันจะขึ้นไหมนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่คือแบบ ตามที่แบบที่เราเล่นมาตามที่เรารู้สึกอ่ะ มันน่าจะหนักหัวนะครับผม มาเรามาดูกันว่าแบบจะขึ้นไหมครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกของปีนี้นะครับผมที่แม็กจับมาเล่นนะครับผมทุกคนอยากให้พี่แม็กทำว่าวอะไรอีกนะครับผมตัวต่อไปตัวที่2ของปีนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวแม็กจะจัดให้มาลองดูกันว่าจะขึ้นไหมนะครับผมรอบนี้ยังไงแต่งมาเรียบร้อย ไม่น่าจะพลาดนะนี่เป็นไง โอ้โหเสียงโคตรดังเสียงธนูบอกเลยโอ้โหโคตรดังของจริงโคตรดังดังกว่าในกล้องอีกทุกคนของแท้บอกเลยของแท้ตัวนี้นะครับผมพี่แม็กก็ไม่ได้ถ่ายตอนทำนะครับผมใครอยากแบบอยากเห็นตอนวิธีทำก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวแม็กจะทำให้ใหม่อีกรอบนึงแล้วก็อยากเห็นว่าวอะไรอีกเดี๋ยวจัดมาได้เลยเดี๋ยวแม็กจะทำให้แล้วกัน คอมเมนต์ในแบบคอมเมนต์ทำว่าวอะไรเยอะสุดเดี๋ยวแม็กจัดให้โอเคปะ จัดไปครับผมถึงทำไม่เป็นว่าวไหนที่เราทำไม่เป็นแต่พี่แม็กจะศึกษาแล้วก็มาทำให้โอเคปะจัดไปจัดไปครับผมสรุปว่าขึ้นนะครับผมแต่คือมันยังวนอยู่นะครับผมที่วนนะครับผมมันแบบพี่แม็กมันยังแบบหนักหัวอยู่นะ ต้องตัดธนูใหม่อีกรอบนึงนะครับผมมันถึงจะขึ้นดีนะครับผมเดี๋ยวพี่แม็กเอาลงก่อนนะครับผมรอบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นใหม่อีกรอบนึงนะครับผมเอาลงมาแล้วก็ตัดธนูใหม่เดี๋ยวลองดูครับผมทุกคนรอบต่อไปว่าจะขึ้นยังไงดีไหมนะครับผมลองดูรอบต่อไปครับผมมาพี่แม็กแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่แม็กไม่ได้ถ่ายมาลองดูนะครับผมร้อนก็ร้อนนะครับผมแต่เรามาเล่นนะครับผมตอนเด็กนี่คือเล่นแบบไม่ร้อนเลยสบายเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ไม่ได้ฮะโดนแดดนิดหน่อยนี่คือแบบหน้าไหม้ฮะ <laughs> สว่างเกินเป็นไงไม่พลาดครับผมขึ้นดีเลยนะฮะทุกคนไปดูแบบยาวๆพี่แม็กใส่เพลงให้ดูว่ามันจะเข้ากับบรรยากาศแค่ไหน Let's go
Let's go.
ลมแรงจัดเลย <laughs> มาพี่ช่วย โอ้โหเป็นไงกันบ้างครับทุกคนโคตรชิลครับผมสบายเลยนะครับผมใจเลยนะครับผมไม่ว่าอยู่ที่ไหนไม่สบายเท่าบ้านเรานะครับผมนี่คำนี้ไม่เกินจริงลมมานะครับผมยังมาไม่ดีนะครับผมมาเป็นช่วงๆนะทุกคนแบบมาบ้างไม่มาบ้างนะครับผมมันก็จะแบบสายๆหน่อยนะครับผมเวลาลมไม่มามันก็ตูดมันก็จะสายๆนะครับผมไปซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ลมไม่ค่อยมีนะครับผมตอนนี้คอยดูซ้ายขวาซ้ายขวาสายแบบเหมือนเต้นระบำอ่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวถ้าไม่แน่นะตัวนี้นะครับผมถ้าแบบยังไงอะ น้องๆหนูๆแบบถ้าไม่มีแบบว่าวเล่นอะพี่แม็กเจออีกนะถ้าแบบไม่น้องๆหนูๆไม่มีว่าวเล่นนะเดี๋ยวพี่แม็กจะแจกน้องๆไปอีกตัวนี้นะครับผมขอแบบคนไม่มีว่าวเล่นจริงๆนะครับผมว่าทำให้เป็นแบบอยากเล่นแล้วก็แบบไม่มีแบบสตังค์ซื้อนะครับผมพี่แม็กจะให้น้องคนนั้นเลยนะครับผมเพราะแบบ ตอนเด็กๆอ่ะพี่แม็กก็อยากเล่นนะอย่างเงี้ยแต่พี่แม็กทำเองพี่แม็กทำเป็นนะครับผมแต่แบบบางคนอยากเล่นแต่แบบทำไม่เป็นไงทุกคนคือพี่แม็กอยากให้จริงๆนะครับผม ถ้าแบบพี่แม็กเจอนะเดี๋ยวพี่แม็กให้แน่นอนครับผม หรือว่าแบบน้องคนไหนที่แบบอยากได้ตัวนี้นะครับผมก็คอมเมนต์มาได้นะแต่แบบขอแบบคนที่แบบ ยังไงอะอยากเล่นจริงๆนะครับผมแล้วก็รักษาเป็นอย่างดีนะครับผมพี่แม็กอยากให้แบบคนที่แบบรับไปแล้วแล้วก็แบบรักษาเป็นอย่างดีนะครับผมพี่แม็กจะอยากให้จริงๆจัดไปครับผม
ก็โอเคนะครับผมก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน อย่างว่าเลยครับผมแอกใหญ่ไปนะครับผมธนูใหญ่ไปโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แม็กฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม็กทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับวันนี้ไม้ยอมแพ้ลาครับผมเพราะลาไปก่อนเฮ้ยยังใครอยากให้แม็กทำว่าวอะไรนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวแม็กจัดให้จัดไปครับผมอยากเห็นว่าวอะไรคอมเมนต์มา